ທາງບິນເອກໍຄຣິສມາດເນາະ.
ครับ
หล้าก็บ่เข้าใจดอกคำว่า
ທັງພີ່ທັງນ້ອງ ທັງຮັກທັງແພງ ທັງພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່ ທັງພໍ່ຕູ້ແມ່
นี่ข่าวดี ข่าวดี นี่ใครอยากได้ยิน
ดีใจเนาะ
ที่บอกว่าประกาศข่าวดี
เข้าไปบ้านฮักเมื่อกี้
มาแล้ว
ก็ซึมๆ แหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะ พ่อเพิ่น ก่อนหน้านี้พ่อ
เห็นไหม
พ่อประคองเนาะ หรือว่าพ่อม่อน เพิ่นให้มาลัยน้ำใจหล้ามา 10,000 นะคะ ซ่อยค่าอาหาร แล้วกะเพิ่นให้มาอีกแล้วพี่น้อง 5,000 คะแนน
เย้ ดีใจ ได้มา
ใบสองใบ
ผมว่าบอกให้
พิเศษ
สาวประกาศเอง
ป้าแก้ววิไสเด้อ ป้าแก้ววิไสเด้อ
ดีใจ
ได้ขอบคุณ
ดีใจ ดีใจกับน้องนำเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน
ถือว่าเป็นความฮักความแพง
ได้ยินกันทุกคนเนาะ
บ่ปะบ่ถิ่มลูกหลานบ้านเฮาเพิ่นว่า
นี่ ได้ยินกันนะ
ได้ดินตอนตอนหญ้าก็ย้อนพ่อย้อนแม่ย้อนป้านี่แหละว่าซั่นเนาะ
โดย
เด้อ นี่เห็นไหม
ก็ซ่อยเหลือหล้ามาตลอดตั้งแต่ก้าวแรก ขออนุญาตเว้าไทยนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่ากันเนาะ เพราะว่ายุค
บ่ให้คิดหยังยาก
เป็นยุค AEC แล้วพี่น้อง
ถือว่าประเพณีถือว่าเป็นคำเป็นคูณ ตั้งเสาซื่อๆ ได้บัดนี้
โดย
คันว่าขึ้นเฮือนใหม่กว่านี้ เทพพรไซบ่อยู่
สิบ่ได้จ้างวงกัน
รางวัลสารคดีนี่ยุบเลย
บ่ จ้าง ต้องจ้างเจ้าของเองเลยว่าซั่นนี่
ถือว่าทีมงานเฮาถือว่าเต็มใจ ความฮักความแพง
เจ้าของมาแสดงเองเลย บ้านเสร็จเจ้าของแสดงเองเลย
สิริมงคลให้แก่ทางน้องหล้าเฮาเนาะ โดยเฉพาะ
แม่นบ่ พ่อแม่พี่น้อง
บรรดา
สาวหล้าก็จะจ้างเจ้าของ
ที่มื้อนี้ถือว่าเป็นวันราชการอยู่แล้วมื้อนี้
เปิดกลุ่มปิดเองเลย
ได้สละเวลาอันมีค่ามาร่วม
แม่น
เป็นสิริมงคลตั้งเสาเอกเนาะ
ประคอง
ตั้งแต่เช้าพุ้นแหละ ตั้งแล้วก็ถือว่าสร้างสรรค์ ตอบสนอง
ขอบคุณเด้อ
ให้พี่น้องเฮาบ่ให้มีความ
คุณพ่อประคอง
เหือดแห้งน้ำใจ มาฮอดแล้วก็ถือว่าได้ม่วนได้ซื่น ได้สร้างสรรค์บรรยากาศ ได้ทักทายสวัสดี เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ ใกล้จะมาฮอดมาถึง
มื้อนี้คริสต์มาสให้กับน้องนะครับ คุณพ่อประคอง ขอบคุณ ขอบคุณ
บ่มีหยังนอกจาก
คุณกับ
ความฮัก
ลูกสาว
และก็ความม่วนซื่นให้กับพ่อๆ แม่ๆ คันมีโอกาสพี่น้องจักครั้งหนึ่งก็คือสิได้ไป
นี่ฟังนะ
ไปร้องไปรำนะคะพี่น้อง
ได้แน่นอน พ่อๆ แม่ๆ
หล้ายังมีโอกาสขออนุญาตบัดคำนี้เด้อพี่น้อง ไปบ่ซ่างย่างบ่งามก็บอกลูกบอกหลาน
เข้ามาครับ บอกแล้ว บอกให้รีบเข้ามา ให้เขารีบเข้ามา ไม่เชื่อผม
มื้อนี้ก็เป็นมื้อฤกษ์งามยามดี
เข้ามา เข้ามา เข้ามาครับ เข้ามา ใครเข้ามาทันก็เข้ามา เข้ามาเด้อ
ของพี่น้องทาง
เอา ได้เข้ามา เข้ามาครับ รีบเข้ามา
เหนียวให้มันแก่น
ฟ้าวเข้ามาเด้อ ฟ้าวเข้ามา
ให้จ้ำแจ่ว
บอกแล้ว บอกแล้ว
เข้าท้องกะแซ่บอีหลี
บอกแล้ว บอกแล้ว จะได้ยินข่าวดี บ่เชื่อ พอดีแบตหมดก่อน บัตรละแบตหมดก่อน
มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้กะบ่มีหยังนอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ นะคะพี่น้อง ขอบคุณ
หลาย
ๆ ที่ให้รักเราสูง เติมคำว่าสู้
ก้าวสู่ไฟใจของนี้ โอ้ย อยากสิฮ้องไห้แทนเลยวะ
คนเดียว เดินเดี่ยวเหมือนญาติบ่มี
โอ้ย น้ำตาพ่อสิซึมเนี่ย พ่อตื้นตันแฮง
พอมีแรงใจ
ตบมือ ตบมือ
อยู่แทบบ่ไหว หัวใจในเมื่อวาน มืดไปทุกด้าน ก้าวผ่านถนนคนไร้ หากบ่เจอคนดี บาดนี้สิเป็น
จั่งใด
ทุกๆ อย่าง
พ่ออย่าฮ้องไห้ พ่อสิฮ้องไห้นำนะลูก บ่ต้องฮ้องไห้ พ่อสิฮ้องไห้นำ
อยู่ในใจเสมอ
บ่ต้องฮ้องไห้เด้อ บ่ต้องฮ้องไห้
อยู่ในใจเสมอ
อยู่ในใจเสมอลูก หัวใจเสมอ
เหมือนทางบ่พอ ฮู้บ่คิดอยู่เสมอ ขีดไว้ใต้สองเส้น ใส่ซื่อยัง
พอแล้วบัดนี้ พอแล้วบัดนี้
ลูกค้าไห้นำเบิดแล้วนี่
ความฮักความแพง ขอเสียงตบมือให้แก่ทางเจ้าภาพเนาะ ถือว่าอวยพรชัยบันดาท่านทุกท่านเนาะ ถือว่าส่งต่อไป ถือว่าเป็นบรรยากาศทางภาคส่วนทางโตทางอันน่ะ ป๋าแก้วมีไซเนาะ ส่งตัวแทนขึ้นมาประกวดเสียงเพลงเนาะ โดยเฉพาะไปทางเก
อยู่ในใจ อยู่ในใจพ่อเสมอลูก
ฝากตอนเป็นการ
อยู่ในใจ
ช่วงสุดท้ายเนาะ ถือว่าทีมงานของเฮาก็ได้ถือว่ามีการมีงานต่ออีกอยู่ทางบ้านพักอีกครั้งเนาะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่ง เป็นโอกาสเดียวที่เป็นการส่งท้าย ส่งฮักส่งแพง เป็นความยินดีครับ ข่าวเป็นผู้ดีมีแฮงครับ ขึ้นด้วย ขึ้นเฮือนใหม่ ตั้งเฮือนใหม่ ตั้งเสาเอกเสาโทแล้ว
กั้นจนว่าพี่เจ๊กหนึ่งกั้น
ขอให้อยู่ดีมีแฮง ค้ำคูณรวย ทุกภาคส่วนที่ได้มาโอกาสนี้
อยู่ในใจพ่อเสมอลูก อยู่ในใจทีมงาน FC พลังบวกทุกคน อยู่ในใจทีมงาน FC พลัง
หลานเมือง
ทุกคน บ้านหนองเดื่อของพวกเรา ทั่วไทยทั่วโลก ทุกคน
แก้วมีไซเฮาถือว่า
ทุกแรงใจแรงเชียร์ที่เป็นเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้ลูกสาวคำหล้าเสมอทุกคน
ได้มาช่วยสู้ เนาะ เป็นสุขเป็นไซ
ลูกสาวต้องสู้ อยู่ในใจเสมอ
ขอเชิญทั้งโต๊ะทั้งแก้ว
อยู่ในใจเสมอ
ส่งตัวแทนขึ้นมาประกวดเสียงเพลงเพื่อเป็นการสร้างสรรค์บรรยากาศ ช่วงนี้ถือว่าเป็นความฮักความแพงฝากต้อนให้
อยู่ในใจเสมอ
เนาะ
อีหล่าฮักแพงเด้อ
ขอเชิญ ขอเชิญครับ นี่ บ่มาบ่ได้นะป๋าเอ้ย
บอกแล้วพี่น้อง ท่านใดพลาดมื้อนี้ก็บอกแล้วเด้อ บอกแล้ว บอกแล้ว อย่าพลาด ไลฟ์ของหนุ่มวัชระ พอดีแบตหมด ก็ฟ้าวเลยเอาของอ้ายเจ๊กหนึ่งขึ้นแทน โอ้ย เข้ามาหน่อยโพดเนาะ เข้ามาหน่อยโพด เข้ามาหน่อยโพด
เพื่อกำลังใจ นี่
นี่ เฮาฮักอยู่ในใจเสมอ บอกแล้วอย่าฮ้องเพลงนี้ เพราะจะฮ้องไห้ สาม ดัน ดันครับ ดันให้ถึง 400 500 ครับ ดัน ดัน ดันซ่อยกันครับ บัดนี้มีแต่ความม่วนครับ ม่วนซื่น ม่วนซื่น บัดนี้เฮาจะเห็นน้องขึ้นเวทีใหญ่แล้วบัดนี้ มีอีก ยังมีอีก ภูเก็ตอีกครับ พ้อกันอีกหลายครับ อีกหลาย <laughs> อยากฮู้เดี๋ยววัชระก็สิค่อยๆ ไปเรื่อยครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องของเฮาฮักแพงกัน มีหยังก็ซ่อยเหลือซึ่งกันและกัน มีหยังที่เฮาพออภัยกันได้ก็ให้อภัยกัน จับมือไปนำกันครับ เดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆ ที่หมู่เฮายังบ่ฮู้ เมื่อคืนคุยกันแล้วหลายๆ เรื่องกับไอ้อาจารย์หลายๆ ท่าน ก็บอกว่าดันเต็มที่ แล้วก็ได้เห็นเรื่อยๆ ครับ ขอให้พี่น้องทุกคนฮักแพงกัน ฟังไปเด้อ ฟังไป ดันกันไป บอกแล้ว โอ้ย หนุ่มโสด วัชระ แบตเบิด เลยฟ้าวไลฟ์ ขึ้นไลฟ์ก่อนเลย เอาของอ้ายเจ๊กหนึ่งขึ้น ย่านพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ฟัง บ่ได้ยินรับข่าวสิ่งต่างๆ เนาะ มันก็เป็น แล้วมีอีกหลายอย่างอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยลุ้นกันไปเรื่อยๆ เป็นสิ่งที่ดีสำหรับน้อง เฮาก็ฮักแพงกันไปครับ ฮักแพงกันไป มีหยังที่อภัย สิ่งหยังที่ให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกัน บ่ต้องไปจำสิ่งที่มันผ่านไป เฮาก็ปล่อยมันผ่านไป อ้ายหนุ่มขอนแก่น อ้ายวัชระ หนุ่มวัชระ ขอโทษเด้อ เว้าหยังก็ได้ยินคำเดียวว่ามีส่ำนี้แหละ วัชระก็บ่เข้าใจคือกันเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อ อ้ายคนขอนแก่น ฮักแพงกันครับ ฮักแพงกัน ไปนำกัน จับมือไปนำกัน